ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มแห่งการทอดกฐินที่ผ่านมา ภาพอันงดงาม จากการทำหน้าที่เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ของเหล่าเด็กดี V-Star ได้มีให้ทุกคนทั่วโลก ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างต่อเนื่อง ประธานกฐินตัวน้อยหลายๆคนได้กลายเป็นฮีโร่ และเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้คนนับล้านให้ลุกขึ้นมาทำความดี และวันนี้เราจะได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญงานทอดกฐินสัมฤทธิ์กันถึงสามงานเลยล่ะค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ณ วัดเขาลาดวนาราม จังหวัดสระบุรีค่ะ โดยมีประธานกฐินคือน้องเกรซ เด็กหญิงพิมพ์ทองอมรเทียน อายุ สิบ ขวบ และน้องพราว เด็กหญิงพิมมาดาอมรเทียน อายุ เจ็ด ขวบ ที่เห็นยิ้มแย้มแจ่มใส ใบหน้าอิ่มบุญอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ ก็เพราะน้องเกรซคนนี้เป็นเด็กดีมีบุญ ถูกจองตัวให้มาเป็นประธานกฐินรอบสอง ณ วัดเขาลาดวนารามแห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้น้องพราว น้องสาวคนเก่งของพี่เกรซ ที่ร้องขออยากจะเป็นประธานกฐินตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ได้มาเป็นประธานกฐินร่วมกับพี่สาวสมใจแล้วล่ะค่ะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวระทุสัง
กาฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปะฏิคคะเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะฐินัง
กาฐินัง
อัฏฐรันตุ
อาทารตุ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามก ใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่า ดวงดาว
ปลื้มปิติยินดีแล้วก็ประทับใจในกิจกรรม ที่ดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้กับ ทุกๆคนในโลกใบนี้นะแม้แต่คนหูหนวกตาบอดก็ได้โอกาสจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็เด็กๆที่นี่ก็ได้โอกาสอันนั้น ดังนั้นความประทับใจและความปลาบปลื้มใจในวันนี้คงจะไม่มีวันลืม
ขอให้ทุกคนได้บุญกับหนูนะคะ สาธุ
ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หลายพื้นที่ในประเทศไทยได้ประสบวิกฤตการณ์น้ำท่วม สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือน ตลอดจนวัดวาอารามเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่ที่วัดเมตารางจังหวัดปทุมธานี ที่มีพิธีทอดกฐินขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีน้องไอโกะหรือเด็กหญิงมณีใส สิริเลิศชัยยากุล อายุ แปด ขวบเป็นประธานกฐินค่ะ แต่แล้วเรื่องอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ซึ่งพระครูปทุมธรรมสิริ เจ้าอาวาสวัดเมตารางเล่าว่า ก่อนที่จะถึงวันงานทอดกฐิน น้ำยังคงท่วมสูงกว่า สอง เมตร แต่พอถึงเวลาประมาณตีห้าของวันงาน อยู่ๆน้ำก็ลดลงเรื่อยๆ จนเข้าสู่ภาวะปกติอย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะที่พื้นที่ใกล้ๆวัดยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่เช่นเดิม ด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นใจทำให้งานทอดกฐินครั้งที่สามในชีวิตของน้องไอโกะ ดำเนินไปได้อย่างสะดวกเรียบร้อย ท่ามกลางเสียงสาธุการของผู้ที่มาร่วมงาน
อิมัง มะยัง ภันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ ข้าแต่ พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
แล้วก็รู้สึกดีใจเด็กอายุเก้าขวบ ซึ่งเป็นญาติธรรมของหลวงพ่อวัดธรรมกายเนี่ย มีความสามารถ อัจฉริยะ ซึ่งหาเด็กแบบนี้ยาก
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ คนรุ่นใหม่ได้เห็นเด็กๆมาร่วมกัน ประกอบพิธีนะครับที่ใครๆก็คิดว่าเด็กๆจะทำไม่ได้
วันนี้หนูมาเป็นประธานกฐินหนูรู้สึกภูมิใจและสนุกมากค่ะหนูเอาบุญมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและหลวงพ่อด้วยนะคะ
บรรยากาศการทอดกฐินที่จังหวัดสุโขทัยก็คึกคักไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะที่วัดโบสถ์อำเภอกงไกรลาศซึ่งได้จัดให้มีการทอดกฐินสัมฤทธิ์ขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีน้องจ๋าเด็กหญิงกัญญารัตน์สังทอง อายุ แปด ขวบ ประธานกฐินสัมฤทธิ์สองปีซ้อน ที่ปีนี้กลับมาอีกครั้ง โดยควงคู่มากับน้องขันทอง เด็กหญิงพรทิพย์สินส่ง อายุ เก้า ขวบ งานนี้ผู้ใหญ่ใจดีมาร่วมงานกันจนแน่นศาลาเลยล่ะค่ะ ประธานกฐินตัวน้อยคู่นี้ นอกจากจะขยันบอกบุญ คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา มาตลอดทั้งปีแล้ว ยังทุ่มสุดตัว ทุบกระปุกทำบุญใหญ่กันทั้งคู่ ทำเอายอดปัจจัยบริวารกฐินในครั้งนี้ ทะลุหลักล้านไปเลยล่ะค่ะ
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
โยมที่มีอายุเจ็ดขวบเก้าแปดขวบเก้าขวบ มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินรู้สึกดีใจก็จะได้ เป็นตัวอย่างของคน บ้านอื่นต่อไป กฐิน ช่วยก่อนๆมาคนก็ไม่เต็มศาลาอย่างไม่ไม่แน่นศาลาอย่างเงี้ย
เห็นเด็กทำครั้งนี้ก็ปลื้มใจมาก แล้ว เราตั้งแต่เล็กจนโตจนป่านนี้ก็ยังไม่เคยได้ทำเหมือนเด็ก แบบนี้เลยอ่ะ คือมันสุดๆในชีวิตน้ำตาก็จะไหล ดีใจอย่างสุดๆ
ไม่เคยคิดเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมีโอกาสได้สร้างบุญแบบนี้สุดปลื้มเจ้าค่ะ สาธุชนมาเต็มล้นศาลาเลยเจ้าค่ะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
หนูปลื้มที่สุดเลยค่ะ ขอเอาบุญมาฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้ว เอาบุญมาฝากหลวงพ่อด้วยนะคะ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ด้วยกำลังใจจากผู้ใหญ่ใจดีและกัลยาณมิตรทุกท่าน เด็กดี V-Star นับล้านชีวิต จึงยังคงมุ่งหน้าเตรียมตัวเป็นประธานกฐินในปีต่อไป มือของเด็กๆเหล่านี้ยังคงปรารถนาที่จะถือผ้าไตร ถวายแด่คณะสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ไปทุกปีทุกปี สิ่งดีๆที่เด็กๆคิดและทำในวันนี้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม และน่าอนุโมทนาบุญยิ่งนัก